สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้มีเรื่องเล่าก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่พระคัมภีร์แต่เรื่องมัน connect กันหมดนะครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยครับ ก็เปิดคอมพิวเตอร์ปกติเลยนะตามธรรมดานะครับ แล้วมันก็จะต้องมีหน้าแรกของเพจที่เปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ มาถึงเลยปารีสโดนทอร์นาโดเล็กๆอะครับ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง แต่ไม่ได้ไปอ่านเยอะนะครับ เพราะว่ามันมันสนมันทันดึงความสนใจไง เดี๋ยวคุณไปตามข่าวแล้วกัน ปารีสโดนเหมือนทอร์นาโดเล็ก ทอร์นาโดแบบเกิดขึ้นมาทันทีทันใดถล่มนะครับ ก็มีความเสียหายนิดหน่อยนะ ผมผมไม่ได้เข้าไปดูครับ ก็พยายามไม่สนใจอย่างอื่นละ มาเจออีกข่าวหนึ่งครับ เลยคลิกเข้าไปดูครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่มีการผู้ชายเนี่ยเหมือนล่วงเกินผู้หญิง แล้วก็ attack ลูกค้าในนั้นนะครับ แล้วในที่สุดลูกค้าก็ไม่ได้ใช้คำว่าลูกเออ shopper นะครับ ผู้หญิงคนที่ไปช้อปปิ้งอยู่เนี่ย ก็เอาปืนยิงเขา แล้วก็ยิงตายด้วย ผมก็เลยสนใจว่าที่ไหนอยู่ที่ไม่ไกลอยู่คอมตันนะครับ อยู่ใน Southern California เนี่ย แล้วก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ใน แอล เอ County ที่เล่าเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีหลายอย่างดึงความสนใจเราก่อนที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้านะ มันมีเรื่องที่แบบมันน่าสนใจอ่ะ แล้วบางทีมันมันดึงเราได้จริงๆครับ ก็เลยอยากหนุนใจว่าพี่น้องที่เข้ามาถึงตรงนี้เนี่ย โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าคุณเหมือนสำเร็จแล้วอ่ะ วันนี้คุณสำเร็จแล้วครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องนี้กัน ดินแดนของเซบูลุน ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันในทุกๆอย่าง ในทุกๆเรื่องที่เราเองสามารถที่จะเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์และทำให้เราเติบโตขึ้นได้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เมื่อคุณมาถึงนาทีนี้คุณรู้ว่าผมจะต้องพูดถึงคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าพอผมอ่านคอมเมนต์นะ มันทำให้รู้สึกได้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้นนะครับ เหมือนว่าทุกวันนี้คุณคุณก็รู้แนวผมแล้วใช่ไหมครับ ดินแดนของแต่ละเผ่านะ แล้วมันบางทีมันไม่มีอะไรที่ให้เราสนใจได้มากครับ โดยเฉพาะดินแดนของเซบูลุนนะ ผมเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่า เดี๋ยวกันนะครับ พูดไปทำไปนี่ เดี๋ยวยังไม่เก่ง <laughs> ยังไม่คล่อง ไม่รู้เมื่อไหร่จะคล่องนะครับ แต่ว่าจะต้องอีกหน่อยนะ ต้องสามารถทำได้พูดเองทำเองด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ หรือใครจะอาสามาช่วย <laughs> ช่วยอะไร ช่วย Control ระหว่างที่ผมพูดอยู่นะครับแอนตี้มอยเอเมนขอให้ลูกมีพอดีนะทุกคนมาประเด็นนี้พระเจ้า จะเอวิภานะครับ พระเจ้าให้แต่ละคน portion ที่เราต้องการ ใช่ไหม นะเดี๋ยวแปลผิด <laughs> นั่นแหละครับคือพระเจ้าให้เราสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เป้าหมายใช่ไหมที่จะให้ เป็นเกิดผลในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ เอาไว้เจเมลี่มาอธิบายด้วยนะ ครับผมคุณสันนิลักษณ์ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีรวมถึงพระคุณของพระองค์ ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยครับหลายคนเลยขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าขัดสนมีมากมีน้อยคุณอันนี่บอกมีมากก็ห่วงมาก ไม่มีเลยก็ยิ่งกังวลนะครับดังนั้นก็คือขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับการมีพอเพียงพอดีนะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องในในในพระคัมภีร์เมื่อวานนี้ถูกไหมมันมีบอกว่าเขามีมากนะครับก็ทำให้เป็นประเด็นหนึ่งพอมาถึงวันนี้นะดูพระคัมภีร์แล้วนะครับ โอ้โหนี่ผมคุยไปตั้งนานแล้วนะก็คือในพระคัมภีร์เนี่ยครับเรามาดูด้วยกันดินแดนของเซบูลุนฉลากที่สามขึ้นมาเป็นพงศ์พันธุ์เซบูลุนตามตระกูลของเขาและดินแดนที่เป็นมรดกของเขาก็ยื่นออกไปถึงสาริด และพรมแดนของพวกเขายื่นออกไปทางด้านตะวันตกเรื่อยไปจนถึงมาเรอัน และมาถึงดับเบดับเบเชต และมาถึงลำธารที่อยู่ทิศตะวันออกของโยกเนอัม จากสาริดพรมแดนหันไปทางด้านตะวันออกที่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงพรมแดนคิสโลทาโบและยื่นไปถึงดาเบรัต และขึ้นไปถึงยาเฟียจากที่นั่นพรมแดนผ่านไปทางตะวันออกที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ถึงกัฟเฮเฟอร์และถึงเอชคาชินเรื่อยไปจนถึงริมโมนพรมแดนก็โค้งเข้าหาเนอาและทางทิศเหนือพรมแดนโค้งเข้ามาถึงฮันนาโทนและสิ้นสุดลงที่หุบเขาอิฟทาเอลรวมทั้ง คัตตาน นาฮาลาน ชิมโรด อิดาลาและเบธเลเฮม รวมเป็นสิบสองเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วย นี่เป็นมรดกของพงศ์พันธุ์เซบูลุนตามตระกูลของเขาคือเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบ เมืองนั้นนั้นด้วย คุณคิดเหมือนผมไหม อ่านแล้วแบบว่ามันไม่มีอะไร สะดุดเอาผมสะดุดคำหนึ่งดวงอาทิตย์หัน นะ ทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะหันออกไปหันออกไปแต่ว่ามันก็คิดอะไรไม่ออกจากสิ่งนั้นมันมาถึงคำว่าเบธเลเฮมปุ๊บโอ้โหใช่แน่เลยเบธเลเฮมใช่ไหมก็เลยคิดว่าโอ้เซบูลุนเนี่ยได้ดินแดนเบธเลเฮมเขาก็น่าจะภูมิใจแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดแบบนั้นเนี่ย ผมไปดูแผนที่ก่อนครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เราไม่ตรวจให้ละเอียดนะ โดยเฉพาะเรื่องในพระวจนะพระเจ้านะ เราก็จะเป็นคนสอนผิดนะครับ ผมคงจะบอกคุณว่านี่คือเบธเลเฮม แล้วก็พระเจ้าใช้เซบูลุนใช่ไหมอันนี้คือคือตอนแรกไอเดียที่คิดเลยนะ พอเจอชื่อเบธเลเฮมปุ๊บ อ๋อ ขอบคุณพระเจ้าเซบูลุนได้ ได้ดินแดนเบธเลเฮม แล้วก็เป็นที่สำคัญใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวกันนะ อันนั้นผิดครับ อันนั้นผิด เพราะว่าอย่างแรกต้องมาดูแผนที่ก่อนใช่ไหมผมก็ดูแผนที่ เอ๊ะผมจำได้ว่าเซบูลุนมันอยู่เหนือนะ อยู่เหนือนะครับ เห็นไหมเซบูลุนอยู่ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงติดกับอิสคามานัสเสนั่นนะ แต่ว่าเราจำได้ว่าเบธเลเฮมมันอยู่ประมาณยูดาห์นี่นะครับ อยู่ประมาณประมาณตรงไหนอ่าเราก็ต้องเช็คอีกทีใช่ไหมครับ ผมก็เลยเช็คแผนที่ของอิสราเอลนะครับ หาเบธเลเฮมปัจจุบันเลยนะ ก็ได้ที่อยู่ออกมาครับ ว่าปัจจุบันเนี้ยเบธเลเฮมอยู่ในยูดาห์อยู่ในยูดาห์นะครับ อยู่อยู่ใกล้เยรูซาเล็มนะ ดังนั้นไม่มีทางที่จะอยู่บนอิสคา แล้วเราอยากจะรู้ทำไงครับ เราก็ต้องตรวจสอบ เดี๋ยวผมจะโชว์เบธเลเฮมปัจจุบันกันนะ เบธเลเฮมปัจจุบัน มองไม่เห็นนะครับ อ่า นี่ครับ เบธเลเฮมปัจจุบัน อยู่ใกล้ใกล้ทะเลตายไหมครับ ไม่ไม่ได้ใกล้มากนะ แต่ว่าเราเห็นอยู่ในทิศอยู่ในระดับนะครับ แล้วก็นี่เบธเลเฮมอิสราเอลใช่ไหม แล้วก็เยรูซาเล็มก็อยู่ไม่ไกลจากนี้ครับ ถ้าขยายเข้าไปจะเห็นเยรูซาเล็ม เอาเป็นว่านี่เยรูซาเล็ม district นะครับ เห็นไหมนี่คือ Dead Sea นะครับ Dead Sea สีฟ้านี่ดังนั้นพอคุณดูอย่างนี้แล้ว นี่มันคนละเบธเลเฮมกันหรือเปล่า เพราะว่าเซบูลุนอยู่ข้างบนตรงนี้ ตรงแถวไฮฟานู่นนะครับเอาละเราดูแล้วมันไม่ใช่อันเดียวกันแน่ เราก็ต้องไปถาม Google หรือถามทุกอย่างครับ สรุปว่าได้ความรู้ออกมาว่ามันไม่ใช่เบธเลเฮมเดียวกันนะครับ เรื่องนี้สอนอะไรครับ สอนว่าถ้าเราเองเนี่ยอ่านพระคัมภีร์แบบว่าเหมาเอาเองอ๋อเบธเลเฮมเอาใช่ละแล้วเราก็โอ้โหผมก็สอนไปเลยนะว่านี่คือเบธเลเฮมเซบูลุนเป็นได้ดินแดนเบธเลเฮม ผมก็เลยต้องไปถามว่าเบธเลเฮมมันมีกี่อันในสมัยนั้นนะครับคำตอบคือมีสองอันนะเขาเรียกว่าเบธเลเฮม of Galilee นะครับเบธเลเฮม of Galilee กับเบธเลเฮม of Judah นะดังนั้นมันมีสองเบธเลเฮมนะครับเอาละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เบธเลเฮมนี้แน่ๆ เพราะว่าเบธเลเฮมในนั้นก็คือพงศ์พันธุ์ของดาวิดถูกไหมครับ พระเยซูคริสต์ต้องกลับไปที่มันมีการขึ้นสัมมโน สำมะโนครัว ใช่ไหมเวลานั้นที่ ที่โยเซฟ ต้องกลับไปยังบ้านของตัวดังนั้นเขาเป็นยูดาห์นะเขาเป็นเผ่ายูดาห์ไม่ใช่เซบูลุนเอาละครับ เรื่องดินแดนของเซบูลุนสอนอะไรเราได้ สอนเราอย่างนี้ครับ ว่า คุณจะอ่านพระคัมภีร์เนี่ยคุณอย่าอ่านแบบเมาเมานะ คือทุกทุกเรื่องทุก ทุกตอนนะครับ คุณเองจะต้องอ่านเหมือนอ่านข่าวอื่นเนี่ยเหมือนผมสนใจเรื่องเขายิงกันผมอยากรู้เมืองไหนทำไมเกิดเหตุอะไรผมเข้าไปอ่าน อ่านแล้วถึงจะจับใจความได้ว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้น เวลาเราอ่านพระคัมภีร์เหมือนกันครับ บางทีเราเอง ให้เวลาพระเจ้าน้อยไปหน่อยหนึ่ง ขอพระเจ้าช่วยเรา สนใจบางอย่างอย่างเช่นคำว่าเบธเลเฮมเนี่ยก็เราก็ไปดูว่ามันใช่ไหมตรวจสอบก่อนก่อนที่เราจะ อนุโลมไปว่ามันคือเบธเลเฮมเดียวกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องดินแดนของเซบูลุนเนี่ย ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า ถ้าเราใส่ใจกับพระคัมภีร์มากขึ้น เราก็จะได้สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราฟังคนอื่นจำเขามา ถ้าเขาเป็นอาจารย์ก็ตามหรือไม่เป็นเขาเล่าอะไรให้เราฟังแล้วเราเชื่อตามแบบนั้นเราไปแชร์ต่อเป็นไงครับ อาจจะผิดกฎหมายได้เพราะว่าไม่ชัวร์ก่อนแชร์ใช่ไหมครับแต่ในเรื่องนี้ก็คือทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราเอง ไม่ได้สนใจพระเจ้าพระเจ้าแบบที่ค้นคว้าหาใส่ใจ เราก็จะไม่ได้ความรู้ที่ถูกต้อง และอยากให้เรื่องของเซบูลุนทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยมีเบธเลเฮมสองที่นะครับ ใช่ไหมไม่ใช่เบธเลเฮม แล้วในเซบูลุนไม่ใช่ที่ที่พระเยซูคริสต์ประสูตินะ เพราะ มีสองเบธเลเฮม และนี่ทำให้เราได้ข้อคิดว่าแม้บางทีเรื่องของเผ่าที่เราไม่ได้สนใจอะไรไม่มีอะไรให้เราสนใจเลยเราก็ยังสามารถได้ข้อคิดจากเรื่องนั้นได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะให้เราใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราจะเห็นพระพรของพระองค์ในสิ่งเหล่านั้นได้และเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับเราขึ้นจากการอ่านพระคัมภีร์ได้ทุกวันทุกวันและเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับคุณได้ข้อคิดอะไรแบ่งปันมานะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ